You've got about 3 or 4 minutes to do your presentation. That I'm looking at in this speaking test, okay? So I'm going to grade you. We normally is about 40 minutes, this test. So I'll give you a few minutes to read it.
ก็มีความพัฒนาเยอะขึ้นค่ะ อย่างคำศัพท์ที่เราใช้เนาะอย่างบางคำมันเป็นคำที่มันไม่ใช่ทางการ การทำงานเนาะคำศัพท์เกี่ยวกับลูกค้าเกี่ยวกับธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้ขึ้นเยอะ แล้วก็รู้จักหลักการการพูดการออกเสียงการสนทนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็พัฒนาการก็รู้สึกว่าตัวเองกล้าพูดขึ้น ถึงแม้ว่าจะพูดผิดพูดถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีความกล้าที่จะพูดมากขึ้นค่ะในการสื่อสาร
อย่างน้อยมีความกล้าที่จะพูดกล้าที่จะตอบกล้าที่จะ คุยกับต่างชาติมากขึ้นนะคะก็ พัฒนาตรงนี้แล้วก็ ด้านคำศัพท์อย่างศัพท์ที่เราไม่เคยรู้การออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยคือเราบางทีเราออกเสียงผิดอะไรอย่างเงี้ยพอมาเรียนตรงเนี้ยเราได้รู้ถึงวิธีการที่ออกเสียงที่ถูกต้องมากขึ้นนะคะ
ก็อาจารย์นะคะก็ friendly มากค่ะก็คือสอนสนุกค่ะคุยเป็นกันเองแล้วก็สอนวิธีการออกเสียงการเน้นคำเวลาเราพูดไม่ถูกอาจารย์ก็พยายามจะสอนว่าควรจะออกเสียงอย่างนี้นะคะเพราะว่าด้วยความที่เราไม่เคยชินกับการพูดภาษาอังกฤษเนาะคำการออกเสียงมันก็จะไม่ค่อยถูกต้องหรือเราจะชินกับการท่องแบบภาษาไทยก็จะเป็นการออกเสียงแบบ monotone เป็นเสียงเดียวเงี้ยค่ะไม่ได้ขึ้นลงตามคำศัพท์ที่ควรจะออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์สอนน่ารักมากเลยค่ะก็สนุก สนุกมากค่ะ ได้ทั้งความรู้แล้วก็อาจจะมีแบบ คำบางคำที่เราออกเสียงไม่ถูกเงี้ยค่ะหรือออกเสียงผิดหรืออะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ก็จะคอยช่วยแก้ให้ว่าเออมันควรจะออกเสียงยังไงเน้นเสียงตรงไหนการพูดอะไรเงี้ยค่ะ ประทับใจค่ะ
ทั้งอาจารย์แล้วก็ครูผู้ช่วยคือเป็นกันเอง friendly แล้วก็เป็นแบบให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดีค่ะบางทีเรามีเรื่องที่จะปรึกษาเกี่ยวกับที่คือนอกบทเรียนแต่ว่าที่เป็นเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนี่ยท่านก็ได้ให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดีค่ะ
Can you tell me a little bit about your company?
Mondi Coating is an Austrian company. We produce silicone paper for hygiene industry.
Okay, what do you do there?
I work in sales support. I do the customer database.
And can you tell me about your typical day, your normal day at work?
I key in the production report.
It supplies what product?
Silicone coated paper.
I am a document controller and a safety health environment coordinator.